พี่น้องหลายคนเพิ่นว่าเก็บผักเก็บหญ้าละเด้อทางนี้ว่าซั่น โอ้ย อยากไปเก็บนำเด้ แต่ผู้ข้านี่บ่ได้ไปเก็บนำดอกหมู่เจ้าเอ้ย มันหยังบ่ทางนี้จะแม่นป้องกันโน่นป้องกันนี่ อย่าไปเก็บนั่นอย่าไปเก็บนี่เด้อ มันหยัง โอ้ย อีพ่อลัดอยู่หน้าทางอะแล้วแล้วเนาะค่าปรับมันแพงกว่าค่าไปเก็บกินเด้ของฟรีจริงนะทุกคนแต่ว่าเขาก็มีข้อห้าม ข้อยก็เลยใช้วิธีนี้ทุกคนเอ้ย อืมได้ผักมาตั้งแต่ตลาดนี่ล่ะทุกคนค่ะ ไปซื้ออยู่ในช็อปมานี่ล่ะเฮามาแล้ว อันนี้คือน้ำเด้อค่ะ น้ำเปล่าผสมกับเกลือเม็ดใหญ่เนาะค่ะ ละลายไว้ก่อน สิเฮ็ดหยังรู้บ่อืม ก็นี่ล่ะอยากกินส้มผัก ก็สิได้เฮ็ดกินเองนี่ล่ะ เอาผักมาจากช็อปแล้วก็สิได้เฮ็ดกินตามกระแสเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ มาเบิ่งกันจ้า นี่คือผักสิเฮ็ดซุคนค่ะ ดอก ผักกาดเนาะค่ะ ดอกกะหล่ำดอกคะน้า เนาะ ดอกคะน้านี่ล่ะค่ะ ดอกคะน้าทั้งเขานี่ล่ะ นี่คือแนวที่สิเฮ็ดทุกคน ข้อยก็เอามาเป็นไอ้ใบอ่อนๆเฮาจั่งซี้เราก็สีกนะคะ ทุกคน สีกเป็นเส้นเป็นเส้นจั่งซี้เลยจ้ะ เพราะว่า เอาแช่น้ำเกลือไว้เขาสิละลายของเขาเอง เขาสิอ่อนยวบของเขาเองนะคะ นี่คือสิทำผักดอง บ่ต้องฟ้าวล้างเขาเด้อค่ะ ล้างอันขี้ดอกขี้ดินที่มันติดบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเราต้องล้างหลายน้ำอยู่แล้ว อันแรกๆก็ทำอย่างนี้เลยนะคะ คนทางนี้เขาเจ้าบ่กินเด้ เขาเจ้าโยนถิ่มอันก้านมันจั่งซี้นะ คนไทยเรากินจะเหลือเหรอคะเนาะ ประโยชน์ได้ล้วนๆ ดอกเขาเนาะค่ะ นี่เลยค่ะ แงะเป็นริ้วนะคะ อย่าไปหั่นเด้อจ้ะ แงะเอา เขาสิแตกป๊อแปะป๊อแปะออก ถ้าเราใช้วิธีหั่น ดอกเขาสิแตกเนาะค่ะทุกคน นี่คือวิธีดอง อันดอกกะหล่ำเนาะค่ะทุกคน นี่คือเราจะแงะออกจั่งซี้เอา จิ้มลงไปเลยค่ะ ถ้าผู้ใดมักตอนน้อยก็จิ้มแบบอันเส้น เส้นน้อยๆเอาเนาะค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นี่คือวิธีการทำดอกกะหล่ำ จะดองนะคะ อันใดมันใหญ่เกินไปเราคิดว่ามันใหญ่แรงก็เอาออกจากกันล่ะค่ะ เนาะ มักไผมักมัน แล้วก็แช่ไว้จนเขารู้สึกว่ามันอ่อนในมือทุกคน เอามาปรุงรสเอา ปรุงรสปรุงเครื่อง นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสาวสว่างเฮ็ดให้เรียบร้อยซะก่อนเด้อจ้ะ มาเบิ่งกันต่อวิธีการทำต่อไปจ้า เอาล่ะค่ะทุกคน หลังจากที่แบบได้แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดจนแบบว่าความเค็มก็บ่เหลือแล้วนะคะ แล้วก็มันอ่อนโตลงเรียบร้อยเห็นบ่ค่ะ นี่คือเขานิ่มแล้วเนาะ ข้อยก็สิเฮ็ดจั่งใดต่อ ข้อยได้น้ำซาวข้าวทุกคนค่ะ น้ำข้าวหม่านี่แหละนะคะ เอาไปผสมเกลือน้ำตาลผงนัวเนาะค่ะ นี่คือข้อยผสมเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคนนะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ น้ำส้มสายชู แล้วก็อย่างที่สำคัญก็คือนี่ค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะบ่คั้นนะคะ เอาใส่ให้เขามีกลิ่นนั่นเองเนาะค่ะทุกคน ก็เทน้ำอันข้าวหม่าที่เราแบบผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เทลงไปเลยนะคะ แล้วอ๋อลืมบอกไปเด้อทุกคนเด้อ มันสิมีข้าวอยู่ก้นอันนี้พร้อมเนาะค่ะ ข้าวสุกเขานี่แหละ ข้าวข้าวเหนียวเราก็ได้หรือว่าข้าวสวยก็ได้แล้วแต่เนาะค่ะ แต่สาวสว่างใส่ข้าวเหนียวไปเนาะค่ะ เพื่อหยัง เพราะว่าอันข้าวเหนียวมันสิเฮ็ดให้อันนั้นเร็ว เปรี้ยวเร็วนั่นเองเนาะค่ะทุกคน อันนี้อย่าเบิ่งกันเด้อว่าเป็นหยังคือจั่งใช้มือคักแท้คือบ่ใส่ถุงมือแหน่ เฮ็ดกินเองเนาะค่ะบ่ได้เอาไปแจกจ่ายไผนะคะ ทุกคน เออ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจอีกเนาะ หลายๆท่านบัดสิว่า โอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นหยังคือจั่งสกปรกแท้ว่าซั้น มือข้อยล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะบ่ต้องเป็นห่วงเนาะค่ะ พะเขาเรียกว่าอนามัยนี่ไม่ต้องจัดมาเป็นที่หนึ่งนะคะ ค่อยจัดให้ได้ตัวของค่อยเองเนาะค่ะทุกคน เห็นบ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ออกมาเป็นในลักษณะนี้ รอประมาณประมาณสักสองวันเนาะค่ะ หาจานหรือหาหยังก็ได้งมไว้ทุกคนบ่ให้อันไอ้ผักมันลอยตัวขึ้นมาเนาะค่ะ ถ้าผักลอยตัวขึ้นมาคือมันจะเน่านะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เน้นความเค็มเนาะ ถ้าเน้นความเค็มผักนี่สิบ่เน่านะคะทุกคน อืม อ่ะ โอเค ซิมแล้วข้อยรู้จักรสชาติเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ อร่อยนะ รสชาติที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว ก็ไปหาถ้วยหาบวงมาอันนี้ ทุกคนคะเน็กลงไปเนาะแล้วก็ใส่แรปปิดไว้แล้วก็ประมาณสักสองวันนะคะ แล้วค่อยมาดูกันว่ากินได้หรือยัง ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังกัน ไปเลยจ้า ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บคือเก่า